อ่ะนะครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราจะมา แนะนำการใช้โช๊คนะในระยะที่ เหมาะสมที่สุดนะครับ เนื่องจากมีลูกค้านะครับที่ซื้อโช๊คไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่กำลังจะซื้อโช๊คไปใส่เองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะฮะว่าวัดระยะที่มันเหมาะสมที่สุดกับการใช้งาน วัดกันยังไงนะครับ นะครับก็ เราจะวัดระยะ จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ จากกลางน็อตบนนะฮะ นะครับกลางน็อตบน ลงกลางน็อตล่างนะครับ ได้ ได้ระยะความยาวเท่าไหร่นะครับบวกไปอีกสองนิ้วอย่างเช่นเราวัดได้ตัวนี้เมื่อสักครู่วัดได้สิบเจ็ดนะครับความยาวสิบเจ็ดนิ้วนะฮะเราก็ควรจะใส่ให้มันเป็นสิบ อ่าสิบเมื่อกี้วัดได้สิบเจ็ดใช่ไหมก็โทษทีวัดได้สิบหกนิ้ว นะครับแล้วก็ควรจะใส่ให้มันบวกไปอีกสองนิ้วก็คือ อ่าสิบเจ็ด สิบแปดนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดนิ้วนะครับนั่นคือเพราะว่าเวลาเรา วัดแล้วเนี่ยมันจะรถจะต้องมีช่วงเด้งเผื่อไว้ประมาณสองนิ้วนะครับอย่างต่ำนะครับแต่ยาวมากก็ไม่ได้นะฮะเกินสามนิ้วก็ไม่ดีนะครับอยู่ที่ดีที่สุดก็คือบวกไปแค่สองนิ้วเท่านั้นเองนะครับเพื่อน แล้วก็ อย่างเช่นตัวนี้นี่นะครับเราต้องเผื่อระยะโช๊ค นี่ครับ นี่ เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะฮะว่าเราจะต้อง วัดระยะโช๊ค นะครับ นี่ นั่นคือเพื่อต้องเผื่อการกระเด้งของรถด้วยนะครับแล้วก็ รถที่จะต้องวัดเนี่ยก็ควรที่จะจอดอยู่กับที่นะอันนี้ไม่ได้ยกห้อยนะครับไม่ได้ไม่ได้ยกห้อยนะอันนี้วางรถบนถังนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูแบบ ชัดเจนนะครับแต่จริงๆแล้วลูกค้าที่วัดเนี่ยควรจะต้องรถจอดอยู่กับที่ห้ามยกนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนๆซื้อไปใส่อ่าช่างเจมส์ใส่หน่อยฮะ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆยก รถแล้วใส่เนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเราดึงสุดแล้วเนี่ยมันสุดมันสุดโชคเพราะว่า รถมันยกนะรถมันยกอยู่นะครับมันก็จะใส่ไม่ได้ฮะควรที่จะเอารถลงข้างล่างแล้วหรือจอดอยู่กับที่เนี่ยค่อยใส่โชคกันนะครับเพื่อนๆนะก็น่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้อโชคไปใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ ไหนนะครับการใช้โชคก็ควรที่จะมีระยะที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพื่อนนะครับสวัสดีครับ